สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้า วันนี้พามาวัดสว่างอารมณ์ค่ะ มาขอโชคขอลาภตาทองงิ้วลายนะพี่น้องเนาะ สถานการณ์โควิดกำลังระบาดค่ะพี่น้องค่ะขออนุญาต นำตา รูปภาพมาฝากเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ได้เอาบรรยากาศมาฝากค่ะ วัดก็เปิดคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะเปิดแต่ว่าก็ทำตามกฎระเบียบของวัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะใส่หน้ากากล้างมือ เว้นระยะห่างค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ วัดสว่างอารมณ์ค่ะพี่น้องค่ะไปส่องอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วลายกันเลยค่ะงวดประจำวันที่ สิบหกเดือนสี่ปีหกสี่นะพี่น้องเนาะ ไหว้ขอพรปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาแล้วก็ ขึ้นศาลาเลยค่ะ เลขอ่างน้ำมนต์ก็ มีอยู่ห้าตัวค่ะพี่น้องค่ะตัวไอ แถวบนนี่สิเป็นสามตัวอยู่ล่างนี่ก็สิเป็น สองตัวเนาะ ตามที่เห็นก็เป็นศูนย์สี่หกค่ะพี่น้องค่ะกับแปดสี่ เบิ่งอีกมุมหนึ่งก็สิเป็นศูนย์เก้าหก หรือแปดเจ็ดก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะศูนย์สี่หกแปดสี่ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำค่ะ แล้วแต่พี่น้องสิมองเห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะแล้วแต่โชคแต่ลาภแล้วแต่หมาน มันไผมันมันค่ะพี่น้องค่ะ เขียนให้อาจสิบ่มักก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ เฮ็ดให้เป็นแนวทาง เพื่อผู้ใดมัก มักนำกันเนาะพี่น้องก็ แล้วแต่ตาอันที่บอกไปอาจสิบ่มักก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะมุมนี้ก็สิเป็นศูนย์เก้าหกกับแปดเจ็ด เบิ่งตัวเลขแล้วชมตัวเลขแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำเลยเด้อจ้าพี่น้องจ้า เป็นกำลังใจให้ช่องเยวันพาส่องเลขนำกันค่ะพี่น้อง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ค่ะพี่น้องค่ะ ถ่ายคลิปก็สิมีเอ่อเลข ที่มันชนกับอ่างน้ำมนต์ค่ะเอามาฝาก เขียนให้นำนะคะพี่น้องค่ะนี่ค่ะศูนย์สี่หก ศูนย์เก้าหก แปดสี่แปดเจ็ด ขอพี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้า รวยๆๆกันทุกคนค่ะพี่น้องค่ะ เล่นสงกรานต์กะ เพิ่นห้ามเนาะค่ะเพิ่นบ่ให้เล่นกัน ระมัดระวังค่ะหยุดเชื้อเพื่อชาติเนาะพี่น้องเนาะชุมแพค่ะพี่น้องค่ะเก้าแปดหก มันหมานกันทุกคนเด้อค่ะสวัสดีจ้าพี่น้องจ้า สุขสันต์วันสงกรานต์เด้อค่ะ